กับสวัสดีค่ะพ่อกันอีกคือเก่าเนาะค่ะ กับป้าบนคนอีสานมื้อนี้ป้าบนคนอีสานได้ไปติดตามเรื่องราวความฝันของนาบนค่ะ นาบนเพิ่นฝันว่าผีส่วนแปลวเลขอยู่ต้นกล้วยค่ะ นาบนเพิ่นเห็นเลขอยู่ในใบตองกล้วยลอยขึ้นมาเนาะค่ะ ใบตองกล้วยลอยขึ้นมาเห็นเป็นตัวเลขค่ะสิเป็นตัวใดกะไปฟังเบิ่งเอาน้ำกันเนาะค่ะ กับความฝันของนาบนค่ะครับสวัสดีค่ะนาบนค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้ยินว่านาบนฝันเนาะ
ค่ะ
ค่ะ เรื่องราวความฝันของนาบนเพิ่นสิให้แนวทางตัวเลขแนวใดค่ะก็ฟังไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ กับความฝันของนาบนค่ะ ฝันว่าจังไดนาบน
เพิ่นว่าเอาซอกกีนั่นล่ะเพิ่นตายแล้วล่ะเพิ่นเสียชีวิตแล้ว
ค่ะ
เพิ่นมาชวนไปเอาเลขป้าน้อยเฮาไปเอาเลขเพิ่นว่าเลขอยู่ไสอะเลขอยู่ในกล้วยเพิ่นว่า
เลขอยู่ไสเกาะ
เลขในกกล้วย
โอ้ ต้นกล้วย
อยู่ในต้นกล้วย
ค่ะ
ไปเอาอยู่ไสล่ะบางบานเพิ่นว่าก็พากันไป ไปเพิ่นก็เพิ่นก็จมคาถาเพิ่นแล้วล่ะจมบาดใบใบตอกกล้วยมันใบแห้งๆเนาะคือจั่งมันลอยลอยขึ้นลอยขึ้นนั่นนี่เนาะเลขออกเลขสิออกมาแล้วเพิ่นว่า
ค่ะ
มันลอยเป็นตัวเลขขึ้นมาเลยบ่
เออ ในใบตอกกล้วยแห้งลอยขึ้นลอยขึ้นเบิ่งเอาเด้อเพิ่นว่าว่าก็แน่ไปในในใบตอกกล้วย
ค่ะ
คือจั่งเขาเขียนไว้นี่
อืม ค่ะ
ค่ะ
54
54
เออเลขนี่ใบตอกกล้วยแห้งนี่
อืม
ค่ะ
อืมแนมไปเห็น54แนมมึงเด้อดีเพิ่นว่ามึงเอิ้นมันเขามันก็ลอยขึ้นลอยขึ้นเนาะ
ค่ะ
ว้ายบ่แม่นอั่นเล่นกลบ่นี่บ่แหล้ว เอาอีหลีล่ะเพิ่นว่า
อืม
ค่ะนาบนสงสัยว่าคือเล่นกลนี่
เออ มันคือเล่นกลเนาะมันใบตอกกล้วยมันก็ใบตอกกล้วยแห้งเนาะมันลอยขึ้นลอยขึ้นลอยขึ้นเออลอยขึ้นช้า
ลอยช้า ๆ บ่น่ะบน อ๋อเป็น
ขึ้นสูงบ่
ๆขึ้นขึ้นมามันก็ค่อยขึ้นมาเรื่อยขึ้นมาขึ้นมาเรื่อยติจนว่าอ้าแนมเบิ่งจั่งซี้ติคือว่าเราเบิ่งโทรทัศน์
จนเห็นเลขบ่
ค่ะมายั่งมา
อืม
น่ะบน
ยั่งใส่หนาเลย
เออ คือเราเบิ่งโทรทัศน์นี่ล่ะ
อืม
เห็น54
บัดนี้ตัวเลขเป็นสีใดน่ะบน
สีเขียวๆ
สีเขียว
อืม
อืม
ใบตองนั่นใบตองกล้วยแห้งเนาะ
ค่ะ
เวลานี่ล่ะตัวเลขเพิ่นน่ะ
เพิ่นว่า
อืมอ้าแม่นบ่ล่ะอาจารย์ว่า
อืม
เพิ่นเพิ่นนั่นเป็นอาจารย์เดะ
ค่ะ
ใน
พ่อใหญ่
เนี่ย
ความฝันนั่นบ่
เออพ่อใหญ่กีนี่เป็น อั่นเป็นอาจารย์
อ๋อค่ะ
เพิ่นเป็นอาจารย์ผ้าเอา
อือ เพิ่นผู้พาไปเอา
ไปเอาเจ้าคนนะบุญ
ไปสองคน
ไปสองคน
ไปสองคนกับเพิ่น
อยู่ไกลเรือนบ่น่ะบน
อยู่อยู่ในป่าป่ากล้วยก็อยู่พู้นอยู่บางบาลอยู่อยุธยา
อยู่เป็นบางบาล
อืม
อยู่อ อยุธยา
เออ คือจั่งไปเฮ็ดงานนำกันน่ะเพิ่นเพิ่นมาชวนเอานะ
บัดนี้ต้นกล้วยนั่นเป็นกล้วยตานีหรือกล้วย
ค่ะ
อั่น
ต้นกล้วยคือจั่งกล้วยธรรมดาเรานี่ล่ะมันหั้นเป็นป่าหลายนะป่ากล้วยหลาย
ธรรมดาเรานี่ อ๋อ
เพิ่นก็เลือกต้นเอาอย่างดีพู้นเดะเลือกต้น ต้นอันต้นมันกำลังสิออกปีน่ะเพิ่นว่ามันมันจั่งคิ้วเพิ่นว่า
เพิ่นว่า
อืม แต่ว่าตอนเรานั้นมันใบตองกล้วยแห้งมันค่อยลอยขึ้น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 มา
อ๋อ
จนแนมเห็นน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คือเราเบิ่งโทรทัศน์นี่ล่ะ
อืม ตอนไปเอานั่นได้เก็บขัน
บ
ดอกไม้บ่คะ
่เพิ่นเฮ็ดเองเพิ่น
เพิ่นเป็นอาจารย์
เออเพิ่นเป็นอาจารย์เพิ่นเฮ็ดเอง
อ๋อ
แต่งเองเพิ่น
ได้จ่มบ่ค่ะน้าบน
เพิ่นน่ะจ่มจ่มหยังดอกของเพิ่น
เพิ่นเอาหยังไปนำนี่
อ๋อ
เพิ่นบ่ได้เอาหยังเดะเพิ่นก็เอาแต่แพรพาดบ่าเท่านั้น
อ๋อ ไปแต่ตัว
เออเอาแต่แพรพาดบ่า
ส่งเสื้อเพิ่นใส่แบบใด
ใส่ธรรมดาเรานี่ล่ะใส่เสื้อธรรมดาเรานี่แพร
ผ้าแพร่ผาดบาเบียงลงมา
เอออืมอืมเอาแต่แพรพาดบ่า
อืม แต่ว่าเพิ่นก็เสียชีวิตไปแล้วเนาะ
อืมเพิ่นก็เสียชีวิตแล้วล่ะ
ค่ะ
เพิ่นเพิ่นเสียชีวิตดนแล้วบ่นะบน
โดนแล้วเดะ
น้าบนเพิ่นก็บอกแต่ต้นคลิปเนาะว่าเพิ่นเสียชีวิตเนาะ
อืม อืม
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นบัดก็พากันมาบัดนี้ มาแล้วไปซื้อเบิ่งเด้อเพิ่นว่าอืมราคาถูกเพิ่นว่า
อืม ค่ะ
เออเดี๋ยวสิไปซื้อดอกกำลังสิไปซื้อบัดพอหูเมื่อขึ้นมาโอ้ยฝันเห็นอสกีอีกแล้ว
อ๋อ
ผู้ใดน้อเห็นฝันเห็นอสกีนี่
นะบนหูอายุเพิ่นบ่
บ่
ก็บ่จักฮอดอายุเนาะ
อืมบ่จักฮอดอายุเพิ่น
ถ้าให้นะบนประมาณนี้สิจักปี
ฮ้วยเลาตายมันก็50กว่านั่นแหล้วเลาตาย
เพิ่นตายเหิงแล้วบ่น้าบน
โอ้ยตายมัน6-7ปีแล้วบ่
อ๋อ ค่ะ
ประมาณ58 59พู้นติตอนเลาตาย
อืม
แต่ว่านะบนก็จำบ่ได้เนาะ
ก็ อือจำบ่ได้
ไปนำกันกับเพิ่นนี่ กับผีนี่ ไปนำกัน ได้คุยกันหยังบ่น้าบน
คุยกันคุยกันประสาคือคุยเราคุยกันนะคุยว่าไปหาเอาเลขจั่งซั้นจั่งซี้ราคามันถูกมันโชคมีโชคมีลาภเพิ่นว่านั่นติ
คุยกันคือจั่ง
อืมคือคือ
คนกับคนเนาะ
อืมคือคนเราธรรมดา
คือจั่งบ่แม่นผีนี่
นะบนได้ถามเพิ่นบ่ว่าเพิ่นมักบ่ตัวนี้ออกแท้บ่จังซี่ได้ถามบ่ในความฝัน
เพิ่นมันบ่ได้ถามเดะล่ะเพิ่นของเพิ่นเพิ่นเฮ็ดออกมามันเป็นแนวนั้นเนาะ
ในความฝันเนาะ
ค่ะ
อื
เห็นแต่มันลอยขึ้นมาเห็นแต่54มันลอยขึ้นมาน่ะ
ม เพิ่นจ่มไปจ่มมาก็ลอยขึ้นบ่
เออลอยขึ้นเออใบตองกล้วยมันมันลอยขึ้นลอยขึ้นลอยขึ้น เบิ่งเอาเด้อเพิ่นว่า
อืม
มันก็บ่หยุดอยู่ซื่อหน้าเราคือเบิ่งเราเบิ่งโทรทัศน์นี่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เห็น54
ชัดเจนเลยแม่นบ่นะบน
อืม
อืม
อยู่ในใบตองกล้วยแห้งนั่นล่ะ
ใบตองกล้วยแห้ง
แบบแบบ คนเขียนเลย
อืม แบบคนเขียนเอา คือเด็กน้อยเขียนเอานี่ล่ะ คือเด็กน้อยเขียน
ค่ะ ถ้าสามตัวนี่นะบนนี่สิเอาตัวใดเข้า
บ่ บ่มีเลย
เพราะว่าคนตายเดะเนาะ ไปกับคนตาย
อืม ศูนย์บ่
เอาศูนย์เข้าบ่เพราะว่าเพิ่นเสียชีวิตเพิ่นก็พาไปเอาเลขเนาะ
แม่นแม่น
อืม ศูนย์อั่น
ค่ะ
054 จั่งซี้บ่
ค่ะ
054 บ่น้องบน
อืม
อืม
แต่ แต่ว่าเอาสามตัวเนาะ
054เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ศูนย์หาสี่
054
อืม
เพราะว่าเพิ่นเสียชีวิตไปแล้วเนาะ
เออ เพิ่นเสียชีวิต
ค่ะ
ค่ะ
เสียชีวิตก็ศูนย์
ค่ะ ตัวเลขนี่เพิ่นก็บอกชัดเจนแล้วเนาะ
เออ
เพราะว่าเห็นเป็นตัวเลยนะบน
ค่ะ
อืม
หาสี่เนาะ
เออ
ตัวเลขของเพิ่นค่ะ
54
ค่ะ 054 นี่ก็คือคนตายก็แปลเป็น 0 เนาะน้าบนเนาะ
เออ แปลเป็นศูนย์เอา
ก็เอา 0 เข้าเนาะ
เอาศูนย์เข้า
ค่ะ ความฝันของน้าบนก็มีส่ำนี้บ่ค่ะ
เออ มีส่ำนี้ล่ะ
ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเราได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ ขอบคุณน้าบนหลายๆเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสรุปตัวเลขของนบนเนาะค่ะ
มา
ตัวเลขของนบนค่ะหาสี่เนาะค่ะหาสี่ผีส่วนไปเอาเลขอยู่ต้นกล้วยค่ะนบนเห็นอยู่ใบตองกล้วยแห้งเนาะค่ะ เห็นเป็นตัวเลขค่ะหาสี่ศูนย์หาสี่คนตายนะบนตีเป็นศูนย์ค่ะศูนย์หาสี่เนาะค่ะ อายุของนาบนหาสิบสองย่างเข้าหาสิบสามปีเนาะค่ะ วันที่สิบหกพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกเจ็ดให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะก็อย่าลืมกดติดตามป่าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะ ป่าบนคนอีสานกสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านนอค่ะ ถ้าบ่ทันละกดติดตามป่าบนคนอีสานขอฝากช่องป่าบนคนอีสานกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะ ป่าบนคนอีสานกสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านนอค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานกามีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ โศกโศกมันมันลำลำรวยรวยเฮ่งเฮ่งปังปังกับตัวเลขของนาบุญนอค่ะ สวัสดีค่ะ